มะม่วงนะครับ นี่ครับมะม่วง
ปาดออกนะครับ
Whoa. Looking at my drip, looking at your drip. Whoa.
สวัสดีครับพบกับปะทะกิอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่ครับมะม่วง ครับ แบบง่ายๆครับผมมาดูกันเลย นี่ อันแรกนะครับ เราก็ล้างมะม่วงก่อนนะครับ เราก็ล้างมะม่วงก่อนแล้วเราก็ปาดตรงนี้ออกนะครับ ปาดออกนะครับ นี่ทิ้งไป มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอานี้ออกมา อันเมล็ดมันนะครับ
What? What the fuck?
แล้วเราก็กิน เข้าไป กินจนหมดเลยฮะ อร่อยมากครับเพื่อนๆ กินเสร็จใช่ไหมครับ เราก็เอาข้าวเหนียวมาเลย นี่ครับข้าวเหนียว แล้วเราก็เอาใส่ ยัดใส่เข้าไปครับ ยัดใส่เข้าไปเลย ยัดใส่ ยัดใส่เข้าไปครับผม ยัดเข้าไป ที่เศษ เนื้อมะม่วงที่อยู่ข้างในมันก็จะเหลือนะครับเราก็จะเข้าไปเต็ม <coughs> ยัดเข้าไปเต็มนะครับผม นี่มีน้ำออกมาด้วยดูสิเพื่อนๆท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไง เป็นไง เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรากินเลย ครับ อร่อย อร่อยมากครับ เราก็มาอีกในลูกเล็กนะครับ เราทำอีก เราก็ปาดมันออก ปาดออกนะ นี่ครับปาดออกเลยแล้วก็บี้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 มัน เรากิน นี่ไปนี่ทิ้งไป เราก็ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ครับ กิน ลูกเล็กมันจะหมดเร็วนะครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะเยอะๆครับแบบเยอะๆ ป่านะ เพื่อนๆถ้าใครที่อยู่บ้านนะครับว่างๆเราก็หามะม่วงแบบนี้ถ้าไม่มีก็ เม้นบอกผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้ครับ ฟรี อุ้ย เนี่ยแม่ง <laughs> นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากกินเหมือนผม แล้วไม่มีมะม่วงแบบนี้ทักบอกผมได้นะครับผมจะส่งฟรีนะครับสำหรับคนที่กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ช่องผมนะครับและเพจผมครับ ผมส่งให้ฟรีเลย แล้วก็ บีก่อนนะครับแบบ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมกินให้ดู ง่ายๆครับ อร่อยอร่อยด้วยอิ่มด้วยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ใครที่อยู่บ้านไม่มีตังค์ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะส่งมะม่วงอันนี้ไปให้นะครับ กดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ด้านล่างครับถ้าอยากได้นะครับ จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ออกมาเลย อันนี้จะออกเปรี้ยวๆนะครับมันจะมีบางลูกที่เปรี้ยวที่ยังไม่สุกมากนะครับถ้าสุกมากก็จะเป็นสีแบบนี้ นะครับสุกมากเป็นสีแบบนี้ อันนี้จะออกเหิมๆนะครับเหิมๆ อันนี้ออกเปรี้ยวๆเสร็จแล้วก็ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไป มันก็จะมีน้ำข้างในนะครับน้ำมะม่วง อยู่ข้างในเราก็ยัดเข้าไปเลย มะม่วงอันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้เขาเรียกอะไรภาษาอีสานนะครับ มะม่วงเล็กๆ กินตามฤดูกาลนะครับมะม่วงอันนี้ ไม่ได้มีทุกเดือนทุกปีไม่ได้มีทุกปีนะครับมีปีหนึ่งมีครั้งนะครับ ช่วงฝนตกเท่านั้นนะครับ นี่ครับเรากินเลย อร่อยมากนะครับ ดูสุดท้ายครับ เอาบี้บี้ก่อน บี้บี้ให้น้ำมันออก แล้วเราก็ ตัด ออกนะครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชม นะฮะ ปาดออกเลย ปึ๊บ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 นี่ ในมันออกมา เมล็ดมัน นะครับ กินไป ก็เหนียวมา มาใส่ไปเลย นะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมนะครับนานๆมาทีครับ เลือกเข้าไป เยอะๆจะได้อิ่มนะครับ เอา ครับปาดไปเลย นี่ครับ เพื่อนดูใกล้ๆนะครับ นี่มันมีข้าวข้างใน มีน้ำติดข้าว เราจะได้รสชาติของ ข้าวเหนียวมะม่วงแบบอีสานนะครับแบบไทยบ้านไทยบ้านนะครับ แบบงบน้อย กินเป็นอาหารหลักก็ได้ อร่อยดี ก็หมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วใครที่ย้ำอีกครั้งนะครับใครที่สนใจมะม่วงแบบนี้นะครับที่ผมกินนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยว <coughs> คอมเมนต์ด้านล่างถ้าอยากได้ส่งที่อยู่มา inbox มานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ทั่วประเทศไทยครับ ใครอยู่จังหวัดไหนผมก็จะส่งให้กรุงเทพผมก็จะส่งให้นะครับฟรีนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ
Whoa. Looking at my drip, looking at your drip. Whoa.